ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยังต่อกับ อี พี ที่แล้วนะครับเรื่องการทำ ทรงจรวดนะครับเมื่อกี้เรา อี พี ที่แล้วเราเราแนะนำวิธีการทำแกะนะครับวิธีการการเลี้ยงแกะนะครับ อี พี นี้เราจะมาบอกวิธีการทำทรงจรวดนะครับว่าเราทำยังไงเรายืดยอดยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นชวนชมนะครับที่เรายืดยอดไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะทำทรงจรวดนะครับทำไมเขาถึงเรียกว่าทรงจรวดนะครับเพราะว่ามันยาวเนาะมันยาวแล้วก็มันแหลมขึ้นไปเหมือนเหมือนจรวดนะครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้ก็คือทรงจรวดนั่นเองนะครับที่เราทำนะครับแล้ววิธีการทำมันทำยังไงนะครับแล้วทรงจรวดกับทรงที่ไม่เป็นจรวดมันต่างกันยังไงเดี๋ยวบ่าวท๊อปพาไปชมนะครับว่าไอ้ต้นที่ไม่ได้ทำจรวดไว้นะครับไม่ได้ยืดยอดไว้นะครับมันเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเราจะทำไม้ทั่วไปเนาะไม่ได้ยืดยอดไว้นะครับมันก็จะดูเตี้ยๆอ้วนๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมส่วนนะครับทรงจรวดนะครับเนี่ยเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูนะครับทรงจรวดก็จะเป็นยืดยาวเหมือนผักบุ้งแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะวิธีการยืดยอดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับที่เราใช้ก็คือจิ๊บนะครับ อ่าจิ๊บเมื่อกี้เราใช้แกะนะครับเราทำแกะแล้วก็เราใช้ตัวนี้ประมาณอ่า เจ็ดแปด เกล็ดหรือ เจ็ดแปด เม็ดที่เราเห็นในขวดนี้นะครับผสมน้ำฟอกกี้หนึ่งแล้วก็ฉีดนะครับเพื่อให้ใบมันกลางเฉยๆนะครับแต่ตัวนี้นะครับเราจะยืดยอดมันขึ้นไปนะครับให้มันยาวเนาะเพื่อที่จะทำไม้ทรงจรวดทรงสูงๆนะครับเป็นพุ่มสูงๆแบบเป็นฉัตรแบบนี้เนาะจรวดก็จะเป็นทรงแบบนั้นนะครับอ่ะวิธีการทำนะครับเราใช้จิ๊บเหมือนเดิม อ่า เจ็ดแปด เกล็ดนะครับ เจ็ดแปด เกล็ดเราผสมในฝา เอ็ม ร้อย แบบนี้นะ เราเราเติมน้ำเข้าไปประมาณครึ่งฝานะครับเราเติมน้ำเข้าไปประมาณครึ่งฝาแล้วก็ แกะเม็ดจิ๊บนะครับแล้วก็ผสมเข้าไปให้มันละลายให้มันเข้ากันนะครับคนให้มันเข้ากันนะครับอ่าเราก็จะยืดตอนที่ใบคู่ที่สองมันโผล่มาแต่ยังไม่กลางนะครับอันนี้คือมันกลางแล้วนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือใบแรกขึ้นมาเนาะคู่แรกขึ้นมาแล้วคู่ที่สองขึ้นมาตรงกลางนะครับอย่าให้มันอย่าให้มันกลางเนาะแต่แบบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะผสมนะครับเข้าไปในฝา เอ็ม ร้อย แบบนี้นะครับแล้วทีเนี้ยเนี่ยใบคู่แบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีเลยนะครับอย่าให้ใบมันกลางเนาะถ้าใบถ้าใบยังไม่กลางเราจะแปะด้านข้างอ่าแปะด้านข้างฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งนู้นแค่นั้นนะครับแล้วทีเนี้ย ก็รอมันก็จะได้ผลเลยประมาณ สามสี่ วันนะครับมันจะยืดเลยนะครับเริ่มยืดเลยนะครับถ้าสมมติว่ายังไม่ยืดเราก็ค่อยมาแปะซ้ำก็ได้ ถ้ากรณีใบมันกลางแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จิ้มให้เปียกตรงกลาง อ่าเราก็จิ้มลงไปเลยครับเนี่ยให้มันเปียกตรงกลางแค่นั้นพอนะครับครั้งเดียวนะครับทีนี้นะครับเมื่อจิ๊บเขาทำงานสักประมาณสามวันถึงสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มคอเริ่มยาวขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือไม้ทั่วไปเนาะ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ยืดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบไม้ทั่วไปที่เราเพาะเม็ดทั่วไปนะครับ แบบโดยธรรมชาติเลยเอาง่ายๆโดยธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เราจิ้มนะครับ จิ้มจิ๊บเข้าไปนะครับ แล้วมันยืดนะครับ มันจะคอยาวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับผักบุ้งแบบนี้เลยนะครับ อ่าแต่ถ้าสมมติว่าเราผสมเข้มเกินไป มันจะยาวมันจะยืดขึ้นไปเหมือนผักบุ้งเอาไม่ได้เลยเนาะฉะนั้นแล้วนะครับ ทางทางผู้เชี่ยวชาญแนะนำมาว่าสักประมาณ เจ็ดแปด เกตนะครับพอนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจิ้มจิ๊บไม่ทันนะครับ มันเริ่มโตขึ้นมาแล้ว จนหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ มันแตกกิ่งแตกใบแล้วนะครับ แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ยืดนะครับ เพราะว่า จิ๊บนะครับ เรามายืดเนาะ มันเป็นไม้ที่แตกตาแล้วนะครับ มันแตกตากิ่งแล้ว ถ้าสมมติว่าเรามายืดตอนที่มันแตกตากิ่งแล้ว มันก็ไอตากิ่งมันก็จะยืดไปมั่วกันหมดเลยนะครับ มันจะพุ่งออกไปเลยเนาะ มันจะเป็นผักบุ้งยาวกันไปหมดนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ ใบคู่สองนะครับ นี่ใบคู่แรกขึ้นมา ใบคู่สองขึ้นมาตรงกลาง เอาขึ้นมาแบบตุมๆนิดนึง แค่เป็นยอดนะครับ แปะด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ากลางแบบนี้แล้วก็แปะตรงกลางได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่ามันยืดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วมันเริ่มมันมันโตแข็งแรงดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ย้ายลงกระถางต่อไปนะครับ ว่าทรงจรวด step ถัดไปมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ อ่าหลังจากที่เราแยกลงกระถางหกนิ้วนะครับได้สิบห้าวันนะครับทรงจรวดก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะก็จะมี คือมันจะยาวกว่าชาวบ้านเขานะครับก็คือเรายืดมันไว้นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราไปดู step ถัดไปครับ อ่าชุดนี้ก็จะเป็นหลังจากแยกได้ยี่สิบห้าวันนะครับเพื่อนๆนี่ เขาก็เริ่มกินแล้วเนาะรากรากเริ่มเดินดีแล้วนะครับไอ้ที่เราเห็นยาวๆมันก็เริ่ม มีสีสันแล้วนะครับตัวนี้เป็นพุ่มทองทั้งหมดนะครับเพื่อนๆกว่าที่เราจะเห็นสวยๆแบบนี้นะครับเป็นทรงจรวดเนาะมันทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าเนี่ย อันนี้คือทรงจรวดเนาะเดี๋ยวไปดู step ถัดไปนะครับว่าโตไปแล้วสักประมาณ สองเดือนจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอ่าตัวนี้ก็คือหลังจากแยกไปสองเดือนนะครับเพื่อนๆนี่ ไม้เริ่มเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะครับเริ่มอ้วนแล้วนะครับ กิ่งที่เราเห็นมันยาวเหมือนผักบุ้งนะครับมันก็เริ่มเริ่มแน่นขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะครับ อ่านี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไม้ก็แตกตานะครับซ้ายขวานะครับ นะกิ่งชั้นบนก็ สวยเลยนะครับนี่ อันนี้ก็พุ่มทองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเนาะว่ามันสร้างมาแบบไหนนะครับ นี่ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับกับไม้ที่ไม่ได้ยืดยอดไว้นะครับเป็นพุ่มทองเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปชมครับ อ่าตัวนี้ก็คือตัวที่เรายืดไว้นะครับเพื่อนๆมันก็จะเตี้ยกว่ากันนะครับมันจะเตี้ยกว่ากันทรงพุ่มมันจะเตี้ยกว่ากันนะครับอันนี้นะครับเราก็จะเห็นทรงพุ่มที่มันสูงขึ้นมาเนาะเป็นทรงฉัตรขึ้นมาสูงขึ้นมาส่วนตัวนี้นะครับ มันก็จะเตี้ยนะครับ อ่าเนี่ยมันจะเป็นไม้ฟอร์มที่เตี้ยๆนะครับมันก็จะสวยนะครับไปคนละแบบนะครับบางคนชอบเตี้ยบางคนชอบสูงนะครับเพื่อนๆ อ่าตัวนี้เป็นพุ่มทองทั้งหมดเลยเนาะนี่ก็คือทรงจรวดนะครับที่เรายืดไว้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ทรงธรรมดาเนาะไม่ได้ทำทรงจรวดนะครับเพื่อนๆมือใหม่ก็น่าจะเห็นความแตกต่างนะครับระหว่างยืดกับไม่ยืดเนาะถ้าสมมติว่าเราดูแล้วเราอยากทำให้ไม้เราเป็นทรงจรวดเราก็ลองทำดูนะครับหรือว่าอยากทำเป็นไม้ทั่วไปนะครับไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องยืดก็ได้นะครับเราดูแล้วว่ามันยืดแล้วมันไม่สวยเราก็ทำแบบธรรมดาเนาะอันนี้บ่าวท๊อปเอาความรู้ดีๆมาฝากเผื่อเพื่อนๆอยากลองทำนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าต้นใหญ่ทรงจรวดจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นทรงที่มันโตขึ้นมาแล้วเนาะ ทำรากตะขาบเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นทรงจรวดนะครับเพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะ สไตล์คล้ายๆกันเนาะเป็นพุ่มแหลมๆขึ้นมานะครับทรงสูงๆเนาะแต่ต้นนี้นะครับยังไม่สดเท่าไหร่เนาะเป็นไม้ที่เรารอเปลี่ยนดินแล้วนะครับ <laughs> งดน้ำไว้หลายวันแล้วนะครับนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้รอเปลี่ยนดินนะอันนี้ก็พุ่มทองนะครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้จะเป็นกิ่งสะอาดนะครับบางคนถามว่าอ้าวพุ่มทองไหนบอกว่าเป็นกิ่งปะการังตัวนี้นะครับมันเป็นกิ่งสะอาดเพราะว่าเราเลาะออกนะครับเพื่อนๆนี่จะเห็นได้ว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ กิ่งเขาจะแตกขึ้นมานะครับแตกขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับแต่ตัวนี้เราเลาะออกนะครับเพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงกิ่งหลักนะครับมันก็จะเลยมันเลยเป็นออกมารูปทรงแบบนี้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าต้นที่เราไม่ได้เลาะกิ่งพวกนี้มันนะครับมันก็จะแตกละเอียดเป็นปะการังเลยนะครับอ่ะอันนี้คือแนวทางการทำไม้พุ่มทองเนาะถ้าถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าดูแล้วชื่นชอบไม้พุ่มทองนะครับอยากได้อยากลองไปเลี้ยงดูนะครับอยากทำตามบ่าวท๊อปที่บ่าวท๊อปแนะนำไปนะครับอยากลองลองทำดูก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ สอบถามมาได้หรือว่าเข้าไปกดติดตามในเพจ เฟซบุ๊กชื่อเพจว่า บ้านชวนชมบอนไซนะครับเป็นเพจของบ่าวท๊อปเองนะครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเพื่อดูตัวอย่างไม้ได้นะครับ อ่ะยังไงก็เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้มีสาระดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการทำไม้ทรงจรวดสวยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะมือใหม่ก็ลองทำกันดูนะครับติดปัญหาอะไรก็สอบถามบ่าวท๊อปเข้ามาได้ ติดตามตอนต่อไปได้นะครับเดี๋ยวบ่าวท๊อปมาอัพวิดีโอดีๆให้ชมเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ